สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่าย อาการเตือน 5 โรคร้ายที่คุณควรรู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่าย หอบเหนื่อยอ่อนเพลียนะครับ เป็นอาการที่พบได้บ่อยเลยครับ เกิดได้กับทุกเพศทุกวัยเลย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายบางอย่างได้ หากเราเป็นแล้วเนี่ยนะครับไม่รีบทำการรักษา อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย บางคนทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่าอาการหายใจไม่อิ่มอาการเหนื่อยง่ายเนี่ยสามารถเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ จะได้นำไปสังเกตอาการตนเอง ถ้ามีอาการเหล่านี้เป็นโรคเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาต่อไปนะครับ ถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีโรคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 โรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นภาวะเร่งด่วนภาวะฉุกเฉินเลยครับ เมื่อเส้นเลือดที่มาเลี้ยงหัวใจของเราเกิดการอุดตันขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ลดลง กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ทันใดนั้นเนี่ยเราก็จะมีอาการขึ้นมาแบบเฉียบพลันเลย มีอาการเจ็บหน้าอกนะครับ แล้วก็หายใจไม่อิ่ม แล้วก็หอบเหนื่อยมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยลองสังเกตอาการตนเองดูสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ไขมัน ความดัน โรคไตนะครับ แบบนี้เนี่ยให้สังเกตอาการตนเองเลย ถ้ามีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาแบบเฉียบพลัน หายใจไม่อิ่ม หอบเหนื่อยร่วมด้วยนะครับ เหงื่อแตกใจสั่นขึ้นมาแบบเฉียบพลันแบบนี้ แม้ว่าจะนั่งพักก็แล้วนะครับทำอะไรก็แล้วนอนก็แล้ว อาการไม่ดีขึ้นสักทีผ่านไปประมาณสัก 15-20 นาที อย่ารอช้านะครับ ให้รีบไปโรงพยาบาลเลย เพราะว่าถ้าได้รับการรักษาที่ล่าช้านะครับ หัวใจของเราเนี่ยอาจจะล้มเหลวแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เลย ดังนั้นอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาแบบเฉียบพลันอย่ารีรอครับ ให้ไปโรงพยาบาลเลยครับ ข้อที่ 2 ปอดติดเชื้อนะครับ เมื่อปอดของเราเกิดการติดเชื้อขึ้นมาหรือว่าอักเสบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้มีอาการหอบเหนื่อยได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพบได้บ่อยมากขึ้น เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อไวรัส ไข้หวัดใหญ่ RSV โควิด -19 นะครับ หรือว่าพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆ เมื่อมันลงไปที่ปอดของเราแล้วเนี่ยครับ ก็จะทำให้ปอดของเราอักเสบครับ ถุงลมในปอดเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้ำมีหนองเยอะขึ้น โดยปกติแล้วถุงลมในปอดมีหน้าที่ในการเติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเรานะครับ แต่เมื่อมีน้ำมีหนองเกิดการอักเสบขึ้น ก็จะทำให้เติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเราได้ไม่เพียงพอครับทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนก็เลยมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมา ดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับ ถ้ามีอาการไข้สูง ไอมีเสมหะร่วมกับมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาแบบนี้จำไว้เลยครับ3อันไข้ไอหอบนะครับ ให้สงสัยเลยว่าปอดของคุณอาจจะมีการติดเชื้อแล้วก็ได้ โดยเฉพาะคนที่สูงอายุนะครับ อย่ารอช้านะครับ ควรรีบไปโรงพยาบาลเพื่อรับยาฆ่าเชื้อเลยครับข้อที่ 3 โรคเบาหวานนะครับ โรคเบาหวานเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยเลยนะครับ ซึ่งทำให้มีอาการหอบเหนื่อยเหนื่อยง่ายได้ บางคนเนี่ยนะครับเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับทำกิจกรรมทำงานอะไรก็เหนื่อยไปหมดเลยเดินขึ้นบันได2ชั้นก็เหนื่อยนะครับลองเช็คน้ำตาลในเลือดดูน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดไป200-300เลยแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับร่างกายไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลเนี่ยนะครับไปสลายให้กลายเป็นพลังงานได้ดังนั้นร่างกายก็เลยต้องไปสลายพวกไขมันแทนนะครับจึงส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดพลังงานพอขาดพลังงานก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายพอเหนื่อยง่ายรับประทานอะไรเข้าไปก็ไม่หายสักทีนะครับอันนี้ให้สงสัยเลยว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้โรคเบาหวานอาจจะมีอาการอื่นร่วมนะครับเช่นมีอาการปัสสาวะบ่อยยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็หิวน้ำบ่อยอยากกินแต่ของหวานแล้วก็น้ำหนักลดลงนะครับประมาณ10กิโลกรัมภายในไม่กี่เดือนแบบนี้ให้สงสัยเลยว่าคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยรอช้ารีบไปโรงพยาบาลตรวจเช็คน้ำตาลในเลือดดูว่าสูงหรือเปล่าจะได้ทำการรักษาต่อไปครับข้อที่4โลหิตจางนะครับโลหิตจางเนี่ยก็สามารถทำให้มีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยง่ายได้นะครับโดยปกติแล้วในเลือดของเราเนี่ยจะมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดครับซึ่งเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อและก็เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเมื่อเราโลหิตจางนะครับปริมาณเม็ดเลือดแดงของเราก็จะลดลงครับทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนจึงทำให้มีอาการเหนื่อยง่ายและก็อ่อนเพลียขึ้นมาได้ดังนั้นใครมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียนะครับให้ดูตานะครับดูมือดูปากของเราถ้ามีสีซีดลงแบบนี้ก็ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นภาวะโลหิตจางแล้วก็ได้ซึ่งโลหิตจางก็เกิดได้จากหลายสาเหตุอีกนะครับแต่มีบางสาเหตุนะครับที่เป็นอันตรายอย่างเช่นโรคมะเร็งลำไส้เพราะว่าอะไรนะครับเมื่อมีก้อนนะครับหรือว่ามีก้อนมะเร็งอะไรต่างๆอยู่ที่บริเวณลำไส้ของเราอาจจะไปดึงเนื้อเยื่อในลำไส้ทำให้มีเลือดออกได้แล้วก็เลือดออกเนี่ยจะค่อยๆออกทีละน้อยทีละน้อยนะครับไม่ได้ออกทีเดียวทำให้เราโลหิตจางขึ้นมาได้ฉะนั้นถ้าเรามีอาการซีดลงมีอาการเหนื่อยง่ายมากขึ้นก็อย่ารอช้านะครับเพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายบางอย่างได้ครับโรคที่5ไทรอยด์เป็นพิษนะครับโดยปกติแล้วต่อมไทรอยด์ของเราจะอยู่บริเวณคอตรงนี้นะครับสองข้างมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาหน้าที่ของฮอร์โมนไทรอยด์นะครับจะทำให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานอย่างปกตินะครับแต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่ต่อมไทรอยด์ของเราผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากกว่าปกติก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานเยอะกว่าปกติหัวใจก็จะเต้นเร็วนะครับเหงื่อแตกใจสั่นนะครับมือสั่นแบบนี้แล้วก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายขึ้นมาครับแบบนี้ให้สงสัยเลยครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็ได้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจแล้วก็รักษาต่อไปครับและนี่คือทั้งหมด 5 โรคนะครับที่ทำให้คุณหายใจไม่อิ่มแล้วก็เหนื่อยง่ายสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับโรคที่1ครับโรคหัวใจขาดเลือดโรคที่2ปอดติดเชื้อปอดอักเสบโรคที่3โรคเบาหวานโรคที่4โรคโลหิตจางและโรคที่5นะครับโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับหากมีอาการหอบเหนื่อยหายใจไม่อิ่มมีอาการอ่อนเพลียแล้วไม่มั่นใจแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาต่อไปนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก 50 บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ